มาชงค่ะมาชงค่ะมาชงค่ะ yani. มาชมค่ะทำด้เสียงกำค่ะจองได้ยินเสียงย้ค่ะเฮ้อมาสงค่ะมาชงค่ะมาชงคะมาชงคะสิเก้ากทำด้เยกทำเสียงกำค่ะจเสียงยาคะมาชงคาคะ เมื่อในเมื่อในเตลัดในลองเมื่อในเขาเมื่อในบนห้องวัดบนห้องว่าป้ายสียนคะครับบนห้องว่าป้ายสีป้ายสีครับอ่าบปรกรมไทยเขาห้องว่าป้ายสีพอป,ป,ปี่นทองใต้เขาก็เป็นบ่อตองกุยเนาะบ่อตองกุย ào bò trong quế hết cả nè, ào bò trong quế hết thang quế cả nè, ào trong hết theo, có ào vay, một này hơi mi một cú cả nè, một hơi này hơi mi trong hết vay, ào này phở thì mình pan long, nơi กัดเย็ยนเจอกัดเย็ยนเนาะตัวกัดเย็ยนเจอกัดเย็ยนเพราะวา่าเขาขาอยู่เฮินเขาเพราะวา่าน่าหอน่าเฮินเขาเหมือนจังว่าอ้าวเพรอยู่เฮิร์นได้เจอไม่นะ่ะเอ้ยจอไม่เจอขนนะ้อน่ะเจอหุดหิหุดหัดนะ่ะพออยู่เฮิร์นได้เจอชุกนะ่ะพอออกไปอยู่ต่างดีช้ำอัมเป็น พราะไก่อยู่เฮิรนเป็นซ้ำเป็นพเพราะเนนืเ้เฮิรนในนืเ้เฮิรนเข้าีนไม่นาะเจอะชุกชักนะเจอะหูทิธหูทัดนะ,จะเจอเลือดใจไม่นะนาะเจอะชุกชักนะใจเนี่เพราะว่าเฮิรนพาราเหมือนเจ้าหนังลุงชาลาดนนะเนยไงเฮาสู่เจา้าเฮ็ดเอาห้างกล้วยคะ่ะเฮ็ดเอาห้างกล้วยเอาบะตองกล้วยเฮ็ดเอาค่ะไงเอาบะตองกล้วยเฮ็ดเอา เฮ็ดเป็นกูเป็นกูแเฮ้าก็หูุไว้อันไหนเป็นก๊อกคำอันไหนเป็นก๊อกเงินน่ะอันไหนเป็นก๊อกเงินอันไหนเป็นก๊อกคำนี่ไผ่เป็นคำไผ่เป็นเงินน่ะตามใบตีเข่งพลานะตามใบตีเข่งพลาไว้เป็นกูให้นายค่ะไว้เป็นปีเป็นปีอะไรจุ่นเฮปอกนะนะบปจะชื่อมาใส่ในก็ ไล่อยู่สามปีสีป่ปีก,นะปปก็จุดใปอกนะสปีสปีก็มจุดนใหปอกะคนคบเนาะพรใสก็มหลุดจุ้นอกนะดนะีย่ยว่าพอใจุ้นก็ไลยย่เออหนปีหึป่ปอกเฮ็ดอันเ,อนะอเหมืองใสนะหนึ่งปีหนึ่งปอกเฮ็ดอันเหมืองใสพี่น้องโทรมาค่ะอื <c oughs> น้องเต้กัน cam cam khun thô hạ khana bố sẽ tức thầy thoát sửa tù nà ạ khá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  พ่อหันทีชื่อก็สั่งมาติคะนะคัดจีส่งบันนะคัดจ <z 1971> <t plural issions> ีส <m akes human> ่งบ <funny> really like ันเป็นกูเป็นก <m akes human Bana> so ู้ให้ไงเพราะว่าชุจอมหูทีชื่อเพราะชูจ้าหูทีชื่อก็ก่อชื่อข้งกล้วยนะเปิ้ลเฮ็ดขายอันนี้เปิ้ลเฮ็ดขายเนี่ยแคมน่ะนะเปิ้ลเฮ็ดขายไปแคมน่ะอ่าพอเขาก็ซื่อเปิ้ลเฮ็ดขายเนี่ยนะมันแคมน่ะนะพอเขาว่าเฮ็ดกล้วยก็ไรอ่ะเนี่ยก็เฮ็ดกล้วยก็ไรนะเฮ็ดกล้วยก็ไร เอาตองกวยเฮ็ดค่ะเนี่ยเอาตองกวยเฮ็ดนะพอแช่หดูไว้เลยสามปีอ่ะมจุ่นให้ยเปาะมันก็หางดีไว้เนี่ยนะนะเพราะวะ่าเพราะว่าชูเจ้าไข่ปินหนึ่งปีหนึ่งปอกในก็เลยนะไข่ไข่ปินไข่แยกมาหนึ่งปีหนึ่งปอกก็เลยนะซื้อห้องว่าฮือค่ <c oughs> ะใน่นักซื้อห้องว่าปลายสีคำปลายสีเงินนะปลายสีเงิน นะปลายสีเงินปลายสีคำอันนี้ว่าปลายสีคำอันนี้ว่าปลายสีเงิน <c oughs> พรอดีมันไหลเจ้าหือคาลาในพอถามตัวน,นั้นก็พรอดีมันปันเขินกัดเย็นค่ะนะเขินกัดเยน็นเพราะว่าตีอยู่ผเผอเฮินเผอเลือเดเลือดไม่ไม่เจะชุกชักเจอหุดทิดหุดหัดอยู่ในเฮินเน่า,า,นาจะชุกอยู่ในเฮินเน่าเาาจอไม่ อยู่นั่นเฮ้ยนนเจอมลเชอร์อัมเจาเจอหุดทิดหุดหัดเพราไหนก็ชื่อจังไหนไว้ตีเข่งปราหนึ่งกูคะ่ะชื่อใหญ่ใหญ่ก็ได้อันนี้เรียกชุดอ่ะคันนี้อันนี้ได้เรียกชุดอ่ะอยากเห้ยนี่ได้นำนะเชื่อใหญ่ใหญ่ก็ได้นะเชื่อใหญ่ใหญ่ก็ได้ครับหนึ่งอยากหนึ่งดีครับนะเพราะเป็นสัตเทสในขั้นโดยใหญ่นะเพราะว่าเขามีตะเป้น,น้ำคนมีตะเป้ตะปันนะมีลูกน้องน้ำเฮาคาก็ว่าเออเออจิ้งเฮาก็ chừng này có lấy lấy cú có khá nè hao có biến chặt thế lông nè hao lùi vào nè hao có biến chặt thế lông hao chặt thế lông chừng nào hao này nè hao vào chừng nào cả hao bản hang chạy hao bản hang tủ hao hao có khấn vào tủ hao khấn hao này biến chặt thế lông Nà và và tủ hao khấn hao này biến quân cảm lý hao này biến quân làm loang Nà เฮาในปิ ters, ่นก้นกุศลีเฮาในปิ่นก้นลาบลีว่าจังนั้น่ะว่าขึ้นตัวเฮาว่าปันตัวเฮาขึ้นว่าขึ้นตัวเฮาติ่ใกล้ใกล้วาใกล้ๆว่าอันในคำว่าดัดเหนลองเอาไว้เหนือเฮินเฮินกัดเย็นนะอันในปี่นหองไทยในเปิ้ลมีกูเฮินน่ะนี่เปิ้นเปิ้นเอาไว้ที่เขียงผ้าเปิ้นพอชื่อมายาวในเปิ้นเอาไว้เนื้อ เตียนแคมแคมมันเตี๋มไรเกา่านะตําไปแคมแคมนะป้อมป้อลาลีตํากันเกา่าเฮียวอน,นี้ตําไปเนื้อดูเนื้อดูมนันเก่าให้เปาะสามเปียวทุกครั้งเลยนะนะข้าวคุกจะได้พี่น้องใต้เหอ่อข้าวมะเนยนะนะไห่ไรโก้ไก่ไว้กัดๆเย็ยนๆ มาสงค่มาทงค่มาทรงปอมีพี่น้องเขาพุทำพี่น้องเขาตั้งเสงามาทรงค้าคคกัมในเขารลยกาละกัม่นะเขารายกาละนนนะเขา,า,า,ขาหนึ่งอะเม,มื่อไกลในรัดเนีเให้ปอมีพี่น้องเขาไ่อยู่เพิ่นโตกัดเย็นใจกัดเย็นกันในเนื้อเริงลองตั้งมันอ่านข่าวเตะ รัตนี้นะคาเทรัตนี้เฮินในสามตีอย่าไปซื้อนะเฮินสามตีนี่อย่าไปซื้อเพราะว่าเพราะว่าอะไอยู่แม่นสามตีก็หลุดไปนะต้องไว้นะเฮินสามตีอ่ำริซื้อเพราะว่าอะไอยู่ไหวสามตีนี่ก็ไปละไปกับอยู่ไกล ไปกับอยู่ทีมันห่างไกลเออกันต่อก่ะเฮ้มันห่างไกลสามตีนี่นะสุโจ่เด <pers> ี๋ยวะไรช้ำสาเป็นคนมีเป็นคนหมากคนมีสามตีเนี่มันดีซึ่นะมันดีซึ่งขาดเดือดในในสลาเทาลัดนะมัะนใจขาดสลาเทาลัดสลาเทา,ส,า,ส,าสอนนะนะสลาเทาสอนมาสลาเทาสอนมา ป่อเผือหมอกำไทยก็เข้ากับด้วยในยูทูบนะฉลาเขาเป็นเคกลบการรัดกำไทยก, <c oughs> ก็อันอันสามตีอําดีซื้อป่อว่าอะไอยู่แม่นสามตีก็โลโล,โลหางเห่นไข้นะคาเดัตเนี่ยสามตีนี่เป็นรองต,งตั้งคาเดัตเนี่ยผลทำยีนอ่ะครับเมื่อนี่ตีที่หนึ่ง tiền thứ này, Po thở lai ỷ chấm chong nè, Po thở lai ỷ chấm chong, chấm chong mình trao này nè, Po thở lai ỷ chấm này có, quân ỷ chấm chong mình trao này, chú trao, anh luật lệ hết, ba mươi mì ไหลอิดอิดอัดอัดขายตั้งดูขายโคดูขายตั้งกินตั้งย่ำนะเฮาหันเฮาหันกวนอยู่จำจองก็ยังกวนอยู่จำจองเลยเขาขึ้นเยอะมันขึ้นเยอะเลยนะมันขึ้นเยอะเลยพอการไทยในปัญหาเติบโตยากเติบโตยากก็แต่ได้ขึ้นเยอะในยาบะ hết thằng đấy cũng bị năn này, trăng này, à này, mờ Mắn... cẳng ván này, mì tả văn, Hữu... ở khèm à, ở, coi bao mít lệch mít tả ván, này, mờ cẳng ván này khèm, quẹt cả, bóc cẳng cơn măn này, tả văn tốt quá vậy. แสงตาวันในตกกยาวเนยนี่พอกลางคืนนี่มีวิ่งเหียนก้นอะไรตายกับตั้งเชิงเปิ่นห้องมาติดจองมารับกุศุเปิ่นห้องมารับกุศุติดจองคำพ้องก็เปิ่นเอาก้นอัน Tại áo mà vậy nó chọn mang tì nè mang biển tì vì nhìn cú chơ chơ cú miêu miêu chú vậy nó chọn ca chô hoa bày cực Bảy nha po cực Bảy nha mê cực nè có dù nó chọn vì nhìn vì nhìn, vì nhìn năm nè nó พราะกลางวันนี่หันก็บอว่มีต่วันเขาก็ซ่อนตัวอยู่ตีตีรับสึ่งตีตีมันมีสายแหลดนั่นเขาก็ซ่อนตัวกันนั้นก็เหก็พอกลางคืนนี่แสงแหลดตกก้อยเอาเนี่ยเขาเขาออกมาเต็มมาะเชิงอ่ะนะเต็มมาะเชิงก็เพราะฉะนั้นแหละกว,วนอยู่จำจ้องใน anh dù chấp chọn dù chấp chọn lại lại hấp vì nhìn cụ chơ chơ tiêm lòng kín, lòng nhậm, lòng dù lòng sâu lòng hết lòng sang cụ bưởng bưởng này lại chấm cắn lay lại... hàng này bên คำไตเขาว่าไล่นุกหนูกันนะไล่นุกหนูกันไล่นุกหนูกันไล่เข้าออกกันไล่ไล่นนคนเข้ากันเพราะกลขึ้นมาเนี่ยตั้งโกนเห็นตั้งผีเห็นตั้งโกนเห็นตั้งวิญนาณเห็ในใ้คนเขา้านุกหนูกันนะกำไตว่านุกหนูกันมันเป็นเจ้านั้นคนอยู่จับจ้องเขาไล่คำลองเจ้านั้นเห็นแล้ว ป้ายบนป้ายบนอันเป็นยอดอาจาริยะนะป้ายบนอ๋อเตขึ้นใหญ่เหมาสูงป่องแจงเลี้ยงเจอเตตันกลตันเกมเก้าวนาขึ้นใหญ่เหมาสูงพัฒนาปกป้องเฮ็ดออกคงสั่งคอมพิวเตอร์มือถือเครื่องเจอพายผ้ากูลองลองในสมองก้นอันอยู่จำจ้องเนี่ยมันบ้นได้เห็ดปอกค่ะ บนไรอิดให้ทางไรไหนมันบนไรไหนเมื่อกลางคืนเนีเมื่อกลางคืนเนีผีผีผีกูเมียวมิวไรวิญญาณกูเมียวอยู่อยู่ที่จองเนี่ยนุกหนูอยู่กับก้นอันอยู่จำจองจะเนี่ยก้นอันอยู่จำจองกูก็กกอไรขำตั้งนุกหนูนุกหนูคนเข้าเข้ากันตั้งตั้งผีตั้งก้นอยู่จำกันที่ไหนับเพราะฉะนั้นแหละ ผีเขาก็เข่าถึงได้หิมหอมจ้องกูกูเฮินกูตีกูจอกกูเจิงเต็มตั้งกินตั้งย่ำเต็มเครื่องใจโคตื้อเต็มเฮินเต็มห่อมเข้าอะไบรวังจับมันนะเมือกลาขึ้นดับสิ่งอ่ะเป็นเช่นนั้นแหละเพราะว่าพอมีเฮ่นจับจ้องเนี่ยพอเฮิงหลีเนี่ยโลค่ายกว่าอยู่ไกลๆกแค่นนแต่เรียนนะค่ายไกลอยู่ไกลๆลหลีใกล้กับพอชั่บะมค่าย พ่อคล้ายๆในลายแกนทำมีลายแกนทำหอบหอบเพิ่นในนะขอบหอบเพิ่นในะแต่ลายไตไพไว้ตั้งคืนตั้งคืนเพราะรับสิ่งไตไพแรงไปปอดไตไพแรงไปเอาไหนตีหุตีหุบแปดแดงตีหุบปากตูหลือลายชื่อมักน้ำเตา้ามักตั้งไว้นะคำข,ข่าวนี้มันน้ำเตา้มามันน้ำเตา้าคจักรยนตเนาะ cầm khăn đi các. nè mặc năm tàu đi hồ phát đủ bát đen hồ phát đủ hơn cù hu ao mặc năm tàu này

ตํามไปกูฮูกูฮูเย้าก็ติดอังกูฮูกันต้องครับเย้าก็ผุ้ยไพ่ไว้ตั้งแต่ฮกมองกลางคำ่ำต่อถึงฮกมองกลางเนนะือผุ้ยไพ่ไว้ขอบเพิ่นเพราะว่าผีเขาโก้สายแรงเขาโกสายแดดอ่าเพราะว่าเขามาเนื้อสายแรี้งนี่เขาไม่ยังเลย ผีในมันเจอไปกับเจ้างกุนผีในมันจอกกะจอกกะจอกกะหนึ่งกำในกะบชงควันชงควนผีในจอกกะมันไปเจ้างกุนแล้วก็พอเขาเอาไผ้ยางผ้าย่าใส่ไว้พอบเพลินเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกูไผ่กูตังแล้วก็หมักน้ำเตาก็มีอ่างก็มีให้ไหนก็อยู่เลยอันนี้เป็นอันเฮงไปมันเฮยงอะไรเฮินหรืเฮินนั่นไงนะพอเพิ่นเต็มเฮนั่นก็งาเต็มเต็มนะอันนี้เป็นกวนอยู่จำจ้อง มิสามตีครับนะมิสามตีหนึ่งอยู่จำจ้องอยู่จับจ้องสองอยู่จำป่าเฮวอยู่จับป่าเฮวสามอยู่จำโคอยู่จับโคนะสามตีนะครับสามตีเนี่เหมือนกันครับอ่ะแปดมันเหมือนกัน เยา้าเกาะขามตามมันก็เหมือนกันเยา้าเกาะไายเหตุกางมันก็เหมือนกันสามตีนี่จองก็เหมือนจังางดัดมาไกลน่ะปะ่าเฮลก็เปินกับเผาแปดกูไม่เมียวกันนั่นน่ะนะเขาก็อยู่เปิ่นต่อถึงไรเกิดเพิ่มไปอะไรเกิดก็อยู่กันนั่นน่ะนั่นก็ป่าเฮลก็เหมือนกันย้าก็โคโคได้ โขในมันมีเมนํากว่าจช่ไหมเนาะมันมีเมนํากว่าเย้าก็เปิ้นโขในบ่เปิลกลัในคํากาคํามาคํากาคํามาบ่เปิลกลัวนะย่อบ่เป็นผีในคำน้ำอะไรครับเขาตื่นคำเลยพอลูกตั้งปุ้นมาก็มาตึกโขนอไรอยู่ไว้ที่โขนั่นพอลูกตั้งในมาก็ตึกโขอยู่ที่โขนั่นน่ะจังว่าโขโขทั้งสองผ่ายในมีผีนําหนะนะโขโขทั้งสองผ่ายในมีผีนําน่ะ อามาโหโคไผ่ปุ้นอว่าโหโคไผ่ในผีนำทวนก็ว่าผีในมันคำนำ้ละละเจ้านั้นแหละปอเฮิ่นเผยอยู่จำโคปอเฮิ่นเผยอยู่จำชามตีอามาเนพรอนให้มัน,มนมตามมันเหมือนกันล้วก็ลายเกมันก็เหมือนเหมือนกันค่ะพอไม่ี่น้องเขาอันาในเป็นจำแล้วก็อามาต่างรัฐพอไม่ี่น้องเขา เฮลัยเก็บเป็นตั้งหู้อยู่ในลานาารากะนะเฮลัยหู้รองลอารากะเพราะวะ่าลรากะนี่มันเป็นถัดสภาวะลรากะนี่เปินเอาลมว่าลมในมันลุกตั้งจานมาแฮวก็กอดทั้งห้องจังว่าเฮือ์นก้นนี่พอเฮือนเราไหวตั้งจานหาก,กินง่ายก็เพราะวะ่า มันเหมือนจึงเขาขอหอเฮือเขาขี่เฮือกลองจ้มน้ำนั่นง่ายดีนะเคนในปวาไหวทางใจเนี่หากินง่ายนั่นเสมกาลกาเน่บาไว้ว่าคนเย่เน,นี่ยเพราะเขาอยู่ดีกินหวานอายุยืนยาวหากินง่ายเป็นคนมีนาเฮ่นหลวงมีกลางวันกว้างๆลาคางเฮ่นกูไผ่หลุดเลยมิชน นะตั้งคางเฮิมิชนตั้งหลังเฮิมิชนตั้งนากลางวันในเป้นท้องว่าตีตีนกข้างสามาลงตั้งนาเฮิรมีนกข้างสาตั้งหลังเฮิรมีเตา่าตั้ง้ายเฮิรมีเสือเผือกตั้งขวาเฮิรมีนักกาอันไหนเป็นผีปเปอรเฮิรมีกูเฮิรในนะแกมมปืนลกาดแกมไปจากนั้น เพราะว่าเฮือนเขาเนเฮือนในี่ยเพราะเขาเป็นคนมักคนมีก็หลุยมันแม่นจำลรากะจำลรากะว่าไว้เฮือนไหวตั้งจานคางเฮือนไผ่ใช้มีเสือเผือกก็เพราะว่าเฮืมีชนเฮ้เสือเผือกหลอดลายมีดตีอยู่ที่เช้าไผ่ขวามือหลอดลายมีดชนเหมือนกันนักกาเขียวอยู่ไว้ตังนั้นตั้งหลังเฮือนหลอดลายมีดชนเฮ้ก็เพราะว่าเต่าอยู่ไว้ตังนั้นเต่าเป้าตั้งหลังเฮือน นกข้างสะเปิ้ร์ดงนาเฮิ่นผายไส้เฮิ่นเสือเผือกเปิ้ผายผายควาเฮิ่นน้ากาเขียวเปิ้ร์เฮิ่นนเป็ี่นจะไหนวะกูเฮิ่นกูเฮิ่นกำเตยเปิ้นวาผีเปิ้หอผีเปิ้เฮิ่นไหนวะนะเจ้าเปิ้หอเจ้าเปิ้เฮิ่นไหนก็ว่านะากำในซ้ำเฮิ่นในซ้ำพักตูงโดยได้ผุยเข้านะพักตูงโดยได้ผุยเข้าเพราะพักตูงเฮิ่นในโป่งผุยเข้าเนี่ยฟังว่าเงินเข้าคำเข้ารวมเข้ามา แลกเอาลมเก่าออกกะลมเหมามาเตนติพักตูโดรไลมิตินนะพักตูในโดรไลมิตินให้อะไรคามเขาคามออกแล้วพักตูในให้ผุยเขาปืนเฮิร์นในแต่ละเป้งกันดีๆนะปืนเฮิรนตต่ละเป้งกันดีๆแล้วก็ไปกว่าการยัดช่องไพ่หั่นลำลงอีกหนึ่งเตี่ยมลงอีกหนึ่งเอ้าจังไกมีช่องไพ่พอลูกที่ช่องไพ่ไปกว่าแทางช้ำกว่าเตี่ยมลง,ทงแทงพอเตี่ยมลงแทงเขามีทางขี้นะ ังไ่องในจังไก่แมนมิลมันน่ะนะแมนมิลมันแต่เป็นเฮิรนคนหมักคนมีเพราะว่าเป็นเฮิรนสองชั้นสามชั้นขึ้นกับตั้งเนื้อซิกโคไลโรไลเป็นกิกนะซิกโคไลหรไลกิกสามซิกห้าซิกเจ็ดซิกจะในเป็นห้อว่ากิกนะซิกโคไลโรไลกิกการในพอมีห้องนอนพอมีลูกนอนนอนในอายเยอะนะนะโรไลนอนขวางนะ อย่าเป็นนอนเอาดินออกพักดูล,ลาลาควนอนเอาดินออกพักดูในเจ้วตายนะดีล,ลาลาหลชติัตราะว่านอนเอาหูออกทั้งพักดูจ้ำกวนเฮิร์นอําหักกันมแมนกันอัมโทกันในกอลุดชัตินะะว่าเฮิร์นเป็นเฮิร์นกวนนับถือศาสนาพุทธพระเป็นเจ้าบนในจึงเจ้าพระเป็นเจ้าเาในหลุดเลไบวายนางกาดทั้งพักดูนะ วายนากะตั้งพัดตูเฮ่นน่ะอันนี้มันเหมือนมลมันปน,นนนนนพักกังยุงนะ่ะพักกังยุงนอนในพักกังยุงนะ่ะกูก็กูคนอันนี้เป็นอาเคขคามแกมปนญปญปนญลกะเฮาชูเจ้าฮู้ไวนะ้น่ะอ่าลุงแสนเมืองหลีออกมาต่างรัฐเฮาผุดหอมเนืเขาไลถ่อมเฮียเอากระจ้าตื้อเป็นพอนดีชูเจ้านะ่ะเอากระจ้าตื้อเฮ่นเผอเฮ่นมันตัวเางเผอเฮงมันนะ ขอเฮาเฮิรนเขาให้งเหมียนจำจำโลกะแตได้อยู่ดีกินวันกัดเย็นช่ำชะอายุยืนยาวมีเงินมีคำหักกันพร้อมกันข่วนะหักกันพร้อมกันและการบักมีก็ขึ้นใหญ่เฮิงขึ้นใหญามาชุ้งมาชุ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องพร้ถ่อมยิ้นเขาเขาค่ะเนาะย้อนเหิร์ผุดถ่อมยินเขาเขากูก็กูกล่ำ่ะย้อนเหิร์อยู่ดีกินวันกัดเย็นช่ำชะรัดเพลรัดหยันเพลกลางหยันกลางย้อนเหิร์กูก็ได้หักกันนำนำพร้อมกันนำนำเส่กำนข่ะ ย้อนให้กูก็อยู่ดีมีเงินอยู่ดีมีเงินห่างดีก็ศพืนกูก็กูคนค้ามาซุงค้า